เพื่อนๆ อยากมีเสน่ห์นะคะ อย่าลืมชื่นชมเจ้าของค่ะ อุ้ย บอกเจ้าของว่าฉันสวยทุกวัน อุ้ย สวยจังเลย น่ารักจังเลย ชื่นชมตัวเองทุกวันนะคะ แล้วความโชคดีจะมาหา แล้วก็อย่าลืมบอกเจ้าของด้วยค่ะว่าฉันเป็นสุดที่รักของคนทั้งโลกนะคะ เมื่อเราพูดว่าฉันเป็นสุดที่รักของคนทั้งโลกนะคะ คนเพื่อนๆ เขาก็จะรักเราเช่นกัน เมื่อไหร่ที่เรารักตัวเอง มันออก มันสัมผัสได้ เพื่อนๆ ก็จะรักเราเช่นกัน เพราะฉะนั้นบอกตัวเอง สั่งตัวเองบ่อยๆ ว่าฉันเป็นสุดที่รักของคนทั้งโลกนะ หรือบอกว่าฉันมี ณ เมตตาสูงมาก ฉันเป็นคนมี ณ เมตตาสูงมาก บอกตัวเองแบบนั้นนะคะ จะทำให้คนรักเราและเราก็จะรักตัวเองมากขึ้นค่ะ คนไหนที่เป็นเพื่อนๆ คนไหนที่หลงรักตัวเองได้มาก หลงรักตัวเอง เห็นตัวเองในกระจก รู้สึกว่าตัวเองสวย ชื่นชมตัวเองบ่อยๆ คนนั้นนะคะจะมีคนรักเยอะแยะมากมายค่ะ เพราะฉะนั้นลองเอาเทคนิคดีๆ ไปทำเบิ่งเด้อจ้า